สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนหลังเขาบ้านพานนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บยอดเหลียงค่ะ นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะยอดเหลียง ค่ะ นี่นะคะต้นมัน ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม เนี่ย ยอดเหลียงนะคะ นี่ที่เขาเอาพัดกับไข่อะค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไหม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเอาไปผัด กับไข่กัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เหลียงนะคะ ค่ะ ลักษณะต้นมันมันก็ว่าต้นมันปูอะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นยาง ยางพัดใบกับช่วงนี้ไม่ได้กรีด เนี่ยค่ะ ลักษณะต้นมันต้นเหลียง เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แต่เราก็เด็ดเอาส่วนยอดมันนะคะ เนี่ย เราเอาส่วนยอดมันเนี่ย เอาไปผัดกับไข่อะค่ะ วิธีทำก็คือผัดเหมือนกับผัดผักทั่วไปอะค่ะ แต่ใส่ไข่อะค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นอาหารของ ทางใต้ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ค่ะ เราไปเก็บกัน เนี่ยเต็มเลย เห็นไหมคะ เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยปลูกเอาไว้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บฝั่งโน้นกันนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะเลย อันนี้ต้นกาแฟนะคะ เนี่ย นี่คือต้นกาแฟปลูกไว้สิบต้น เลี้ยง เดี๋ยวเรามาเก็บเหลียงกันต่อ เนี่ยค่ะ มีลูกขนุน บักหมี่ ก็เต็มเลยเหมือนกัน ค่ะ เนี่ยวันวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่จะให้เพื่อนๆมาดูว่า ต้นเหลียง ผักเหลียง ยอดเหลียง ยังไงกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปคนหลังเขาบานๆด้วยนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตเพื่อนๆเก็บหยอดเหลียงต่อนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำผัดไข่ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะลงคลิป วิธีทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าออกมาเป็นยังไง ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ เหลียงต่อนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ